สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันในวันอังคารของการเรียนครั้งที่2นะคะ สำหรับวันนี้ ยังอยู่ในเรื่องมาตราตัวสะกด ตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลัง และออกเสียง รวมกับสระมี 8 มาตราด้วยกัน ก็คือมาตราแม่กง กลม เกย เกลมาตรา4มาตรานี้จะมีตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ และอีก4มาตราคือมาตราแม่กก กด กล กบ เป็นพยัญชนะที่สะกด ที่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดหลายตัวนะคะ มาดู ที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ อย่างเช่น มาตราแม่กงก็คือมีงองูเป็นตัวสะกด นักเรียนดูตามนะคะ อย่างเช่นคำว่าห่วงยางนะคะ เน้นสีเข้มเนี่ยคือ พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดก็คืององู กางเกง โขงช้างนะคะ ต่อไปเป็นมาตราแม่กลม มาตราแม่กลมคือจะมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างของคำสามเหลี่ยม หนามแหลมนะคะ ทุเรียนมีหนามแหลม กุ้งก้ามกรามนะคะ คำเหล่านี้จะมีมอม้าที่อยู่ด้านหลังเป็นพยัญชนะเป็นตัวสะกด ต่อไปแม่เกย คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด คำว่า ตุยตุยนะคะ ตุยตุยนะคะ ยอยักษ์ค่ะ ชายคา มวยไทยนะคะ นักเรียนพลิกไปอีกด้านนะคะ แม่เกลแม่เกลก็คือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด เขียวขจีนะทุ่งหญ้าทุ่งข้าวเนี้ยมี เขียวขจี คดเคี้ยวถนนสายนี้คดเคี้ยวมาก จันเสี้ยววันนี้มีพระจันทร์เสี้ยว ต่อไปเป็นคำที่มีมาตราตัวสะกดหลายตัวไม่จำเป็นจะต้องอย่างเช่นแม่กกนะคะ ไม่ใช่มีกอไก่เพียงตัวเดียวกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังที่ออกเสียงเหมือนกอไก่นะคะ ขันโตกนะคะสุนัขอย่างนี้เป็นต้นวิหกค่ะ มาตราแม่กดค่ะมีตัวสะกดหลายตัวเลย เดี๋ยวนักเรียนมาค่อยๆดูนะคะ อย่างคำว่าระนาด แพทย์ จตุรัสที่ออกเสียง เหมือน เสียงดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะ มาตราแม่กล อย่างเช่นคำว่าเต็นท์อัญชัน วานปาวานปาวานตัวนี้สีน้ำเงิน ก็จะมีเสียงที่ออกเสียงเป็นนอนหนู นะคะ ต่อไปมาตราแม่กบนะคะมี คำว่าทับทิม กะหรี่ปรับซิปนะคะ ใช้ออกเสียงเป็นบอใบไม้นะคะ เรียนเปิดหน้าต่อไปค่ะ มาตรา วันนี้ ในส่วนของวันนี้คุณครูจะไม่ให้แบบฝึกหัดนะคะในครั้งที่2นักเรียนก็มาฝึกอ่านแล้วเดี๋ยวหาสมุดนะคะนอกเหนือจากอันนี้หรือเศษ กระดาษที่ยังว่างเปล่าที่ใช้จากป.3 ที่เหลือมาก็ได้ค่ะฝึกเขียนคำเหล่านี้นะคะฝึกอ่านแล้วก็ฝึกเขียนนักเรียนเขียนด้วยตัวเองนะคะ วันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้วันนี้ไม่มีแบบฝึกหัดในเอกสารไว้นะคะเดี๋ยวเรามาพบกันในวันพรุ่งนี้ครั้งที่3ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน